ค่ะ ยินดีแล้วก็ดีใจที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นดวงของคุณสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี และดูคลิปนี้ให้จบนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงสำหรับคนที่สนใจและอยากดูคลิปนี้เท่านั้น ที่ไพ่จะดึงดูดเจ้าของดวงนี้ มาดูคลิปนี้และดูจนจบ และนี่จะเป็นดวงของคุณและจะเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ มาดูกันในดวงเร็วๆนี้นะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไร พี่หมอจะเปิดให้สามใบนะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะ มาดูกันค่ะ เปิดสามใบเท่านั้น มาดูการดวงจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ มาดูพร้อมๆกันเลย ว้าว ขึ้นไพ่สามเหรียญ ใครรอคอยเงินได้เงิน ใครวางแผนเรื่องการเงินอยากปลดหนี้อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จอ๋อ ไพ่ใบที่สองว้าว อัศวินดาบ คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งใดอยู่จะสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ ปลดหนี้สำเร็จ เก็บเงินได้เก็บ วางแผนเรื่องการเงินการลงทุนสำเร็จ รอเงินก้อนจะได้เงินก้อนอ่าไพ่ Empress ว้าว Empress หมายถึงความสุขสบาย ความสมหวัง ความสำเร็จ อะไรที่คุณปรารถนาจะวิ่งเข้ามาหาคุณทั้งงานเงินความรัก ความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะไพ่ Empress มันมันมันเป็นไพ่ที่ความสุข สมหวังแล้วก็เป็นไพ่ที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการหรือคุณปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนงานเงินความรักสิ่งดีๆจะเข้ามานะคะปลดหนี้ได้ปลดหนี้มุ่งมั่นตั้งใจสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณทำนะคะ เพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนี่ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆทั้งสามใบพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และนี่คือดวงของคุณขอให้คุณโชคดีค่ะ และเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ